สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่ขอให้แม่โตไป
โตไปขอให้แม่โตกว่านี้เดี๋ยวลูก
ยิ่งแก่ก็หน้าก็ยิ่งเด็ก
<laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็เปิดคลิปมาด้วยคำอวยพรของลูกๆนะคะ อันนั้นเป็นแค่เกริ่นๆนะคะ แค่ไฮไลท์เดี๋ยวไปชมฉบับเต็มในคลิปค่ะ ระหว่างพี่นินาอวยพรยังไง แล้วพี่เนธานอวยพรให้คุณแม่ยังไงนะคะ <laughs> โอ้ยขำค่ะ แล้วช่วงท้ายคลิปนะคะท่านผู้ชมมีเซอร์ไพรส์ค่ะ มีเซอร์ไพรส์เล็กๆ มาวางอยู่หน้าประตูมาในยามวิกาลด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าเซอร์ไพรส์นั้นคืออะไร ส่วนเรื่องโครงการลดน้ำหนักลดไขมันเพื่อสุขภาพนะคะ ท่านผู้ชมให้ความสนใจทักเข้ามากันเยอะมากเลยค่ะ แม่ผึ้งจะทยอยตอบนะคะ อดทนหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมที่ตั้งใจอยากจะดูแลสุขภาพอยากจะลดหุ่นจริงๆ รอแม่ผึ้งหน่อยนะคะ แม่ผึ้งรับเคสได้ประมาณวันละ 3-5 เคสนะคะ ก็เลยอาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่แม่ผึ้งไล่อ่านไลน์ไปเรื่อยๆอะค่ะ พอท่านผู้ชมที่ทักเข้ามาหรือว่าท่านผู้ชมที่ค่อนข้างจะเร่งด่วนยังไงก็สะกิดสะกิดเพิ่งมาเตือนเพิ่งมาบ้างก็ได้นะคะ เพิ่งจะได้เห็นไลน์เด้งขึ้นมาถี่ขึ้นนะคะ เพราะก็ยอมรับว่าท่านผู้ชมให้ความสนใจด้านสุขภาพเยอะมากจริงๆ แม่ผึ้งดีใจนะคะ ที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพท่านผู้ชมให้ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมีภูมิต้านทานมากขึ้น แล้วก็ได้รูปร่างที่สวยงามขึ้นค่ะ ถ้าเพิ่งตอบช้าหรือยังไม่ได้ตอบทักเข้ามาใหม่ทีนะคะท่านผู้ชมอาจจะมีตกหล่นบ้าง แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของเวลา time zone ที่ต่างกันด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
Your name?
My name is Tom John.
เนี่ย ก็ลูกนึงค่ะ
Say it.
ลูกนี้ซื้อมา2เหรียญ99 ก็เท่ากับ 3 เหรียญตีเป็น 3 เหรียญประมาณ 100 บาทค่ะ ถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยแต่ถือว่าถูกมากนะคะสำหรับที่นี่ 3 เหรียญเนี่ยค่ะ
Okay, you gotta wait this
เพราะร้านเนี้ยเขาจะไม่ได้ขายตามน้ำหนักเขาจะขายตามลูกเลย แล้วแม่เพิ่งไปเจอจังหวะลูกใหญ่ยังอยู่ไงก็เท่ากับได้ลูกใหญ่มาในราคา
Okay, sit down.
ที่ถูกโอ้มาหามามีลูกมา โอ้หลับมาลูก
ง่วงจัดเลยอะ
พี่เนท่านเก่งแล้วค่ะเดี๋ยวพี่เนท่านอุ้มน้องได้แล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday to you.
ทำบุญทำบุญเป่าเค้กให้แม่หน่อย
Okay, come up here.
แม่ make a wish ก่อนแม่อธิษฐานก่อน โอเคครับเปิดไฟได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะได้กินเค้กกันเนาะปันสุขกินไหมลูก
ขอบ
No, I don't want the water bath.
สุขสันต์วันเกิดนะ Okay, I am too.
เนท่านเขา happy birthday แม่ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะเขาบอกว่า
I don't want the water bath.
happy birthday อะไร happy birthday Eve เหรอลูก
No, I said I don't want the water bath.
So you want what? You want a lot?
That is a lot.
Yes.
โอ้แค่นิดเดียวก็พอแล้วครับ นิดนึงพูดนิดนึงสิ นิดนึง พูดสิ
Say นิดนึง
No.
เออ
สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่ขอให้แม่โตไป
โตไปขอให้แม่โตกว่านี้อีกเหรอลูก
ขอให้แม่ยิ่งแก่ก็หน้าก็ยิ่งเด็กแล้วก็
อย่าใช้คำว่าแก่ได้ไหมใช้คำว่ายิ่งเขาเรียกอะไรนะยิ่งอายุเยอะขึ้น
พออายุเยอะขึ้นก็หน้า
เด็ก
เด็กลงแล้วก็
Don't play with that.
อายุยาวท่านผู้ชมอายุยาว
อยู่จนกว่าหน้าตายนะ
โอ้โหไม่พูดคำอย่างนี้สิลูก
อยู่จนกว่านี้นา graduate เหรอ
Play with
แล้วก็ขอให้รวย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  money
พูดนั่งนี่ลูกโอ้ย นี่นานจะเอาน้องอีกท่านผู้ชมขาไม่ไหวแล้วค่ะชื่อใจบุญเหรอลูก
โอ้ย
ขอให้ชีวิตของแม่ง่ายกว่า
Do it again.
ง่ายกว่า อ๋อ ทุกวันนี้เขาเหมือนจะเห็นว่าชีวิตคุณแม่ยากไงคะอ๋ออยากให้ชีวิตแม่ง่าย
Let's do it again.
What come over here?
ขอให้แม่มีลูกลูกที่
Do it again.
สวยแล้ว
ตอนนี้แม่ขออย่างเดียวขอให้ลูกเป็นคนดีเป็นเด็กดีจิตใจดีแล้วก็ ว่านอนสอนง่ายค่ะ เชื่อฟังในสิ่งที่แม่ตั้งใจสอนเพราะว่าแม่ก็หวังดีปรารถนาดีกับลูกทุกคนเนาะ ว่าท่านคะแม่น้องไปนอนก่อนนะคะน้องง่วงมาก
ใช่แบบ
กินเผื่อแม่ด้วยนะลูก
ค่ะ บ๊ายบายป้าชู
พี่ใจบุญเขาใจดีนะคะ เอาหมอนไปให้น้องเห็นว่าน้องลืมหมอน แล้วนี่ค่ะที่เกริ่นเอาไว้ตอนต้นคลิปนะคะ ก็ตอนประมาณ4 ทุ่มกว่าค่ะ แม่ผึ้งก็รู้สึกเอะใจอะเนาะก็เลยเปิดประตู คืออาจจะมีเซนส์บางอย่างมั้งคะว่าเขาน่าจะเอาอะไรมา drop ไว้หน้าบ้านแหละ ก็เลยเปิดไปก็เจอเนี่ยวางอยู่หน้าบ้านจริง ๆ ค่ะ คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆค่ะ เอาเด็กๆ เอาน้องทำบุญน้องปันสุขพี่นินาพี่เนท่านมาฝากท่านผู้ชมให้เผื่อหายคิดถึงกันได้บ้างนะคะ
Come on.
Okay.
Come on.
What's your name?
Ten brown. Ten brown.
Yeah. เก่งมากครับ โอเค กลับบ้านเนาะ You going home?
Yes.
Alright.